เรากติกรรมกร เรากติกรรมกรช่วยกรรมกรกสิกรของไทยไม่ให้อาณาธรอาณาธรพร้อมใจอยู่กินกันไปสุขใจนิรันดร์
การทำนาเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง หอยเชอรี่ซึ่งเป็นศัตรูสำคัญของนาข้าว แล้วก็เป็นศัตรูสำคัญของเกษตรกรที่นี่ด้วยเช่นกัน แต่ในวันนี้ สิ่งที่เคยเป็นวิกฤตได้ถูกเปลี่ยนเป็นโอกาส ด้วยการผลิตน้ำหมักชีวภาพจากหอยเชอรี่ นอกจากจะแก้ปัญหาการระบาดของหอยเชอรี่ในนาข้าวได้แล้ว ผลผลิตที่ได้ยังเป็นส่วนสำคัญในการทำเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่นี้ด้วย
ถ้าหากว่าได้ ผลิตพืชเหล่านี้ในลักษณะของเกษตรอินทรีย์แล้ว ก็จะเป็นเพิ่มมูลค่าส่วนหนึ่ง และก็จะประชาสัมพันธ์ว่าแหล่งผลิตเกษตรอินทรีย์นั้นนะครับ อยู่ที่ไหนบ้าง ส่งเสริมการตลาด การตลาดด้วยนะและก็ที่สำคัญก็คือผู้บริโภคนะครับ อาจจะปลอดภัย
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ตำบลป่าระกำ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช รับซื้อหอยเชอรี่ในราคากิโลกรัมละสองบาท หากเป็นไข่หอยเชอรี่ จะมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละสิบบาท การผลิตน้ำหมักชีวภาพ เริ่มจากการนำหอยเชอรี่ที่ทุบให้แหลก สามสิบ กิโลกรัม หมักกับกากน้ำตาล สามสิบ กิโลกรัม และหัวเชื้อพอดอสอง หนึ่งซอง หมักทิ้งไว้อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน จะได้น้ำหมัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร หรือ สองร้อยห้าสิบ แกลลอน
ทำไม่ยากเพราะขั้นตอนมีสูตรถึงไม่ตามสูตรเท่าไหร่มันก็ใช้ได้อุปสรรคตอนนี้คือ คือมันอยู่ที่คนอยู่ที่คนทำใช่ไหม คือถ้าเรามีความมุมานะ มองอนาคตว่าต่อไปข้างหน้าเมื่อมันมีตรงนี้มันปัญหากับเราเราสามารถเอาปัญหาตรงนี้มาให้เกิดประโยชน์ของเรา ผมว่าน่าถ้าถ้ามองตรงนี้นะครับทุกคนคงน่าจะ คงคงไม่ท้อถอย
น้ำหมักชีวภาพจากหอยเชอรี่ ใช้ควบได้ผลดีในแปลงพืชผักและไร่นาของเกษตรกรในพื้นที่ รายจ่ายค่าปุ๋ยเคมีที่เคยต้องซื้อหาแทบจะหมดไป เพราะมีน้ำหมักชีวภาพที่ผลิตได้เอง ขณะที่ผลผลิตเจริญงอกงามเป็นอย่างดี
เมื่อก่อนนี่ใช้สารเคมีนี่ร่างกายมันจะทรุดโทรมและเข็ดเมื่อย ความต้านทานโรคก็น้อย ครับ ตอนนี้ร่างกาย ผู้ใช้นี่ก็ดีขึ้น ทั้งด้านในอาหารการกินเป็นข้าวที่เรามากินนี่ก็ มันปลอดภัย
วันนี้การระบาดของหอยเชอรี่ ซึ่งเคยเป็นปัญหาสำคัญได้ลดน้อยลง ขณะที่แนวทางการเกษตรที่ปลอดภัยจากสารเคมี ก็เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น จากวิกฤตเปลี่ยนเป็นโอกาสได้ จากการค้นหาปัญหาเร่งด่วนร่วมกัน ระหว่างเกษตรกรและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุน ซึ่งความร่วมมือเช่นนี้ยังเป็นหนทางที่ดีในการสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรของสังคมไทย
กันไปสุขใจนิรันดร์ เฮ้ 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 กสิกรกรรมกรสุขใจนิรันดร์